ทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่แล้วก็เรียนเชิญในการกดถูกใจแฟนเพจ Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana และคลิกที่ไอคอนกำลังติดตามหรือว่า following แล้วเลือกเป็นเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากทางรายการนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการติดตาม Money Plus Special ทาง Facebook Live ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9:45 น.เป็นต้นไปติดตามกันให้ได้นะครับ คุณผู้ฟังครับขอเชิญนะครับขอเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Money Plus ปี 2562 กับสิทธิพิเศษมากมายอาทิส่วนลดพิเศษสำหรับงานสัมมนาแบบ Exclusive 5-10% สำหรับสมาชิกแบบ Normal และส่วนลด 20-25% สำหรับสมาชิกแบบ VIP นะครับพร้อมรับข่าวสารด้านการลงทุนสรุปหุ้นเด่นพร้อมราคาเป้าหมายราคาเข้าซื้อและจุด Stop Loss พิเศษกว่าเฉพาะสมาชิก VIP ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมสัมมนาครบรอบ1ทศวรรษของรายการ Money Shot ในเดือนสิงหาคม 2562 ฟรีและรับไปเลย Gift Voucher ที่พักเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทจำนวน 1 รางวัลมูลค่า 4,500 บาทตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 กุมภาพันธ์นี้และสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Money Plus สมัครเลยทาง LINE พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 081-984-9735 081-984-9735 ส่วนช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากกัน PTTGC ขอเชิญชมนิทรรศการ Circular Factory by GC ในเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพ 2019 Bangkok Design Week 2019 โดย Circular Factory by GC เป็นโรงงานแห่งอนาคตภายใต้แนวคิด Circular Living ที่มุ่งเน้นการผลิตและการใช้พลาสติกแบบหมุนเวียนด้วยการบริหารจัดการการผลิตและการบริโภคให้เกิดการใช้ซ้ำใช้นานและนำกลับมาใช้ใหม่ผู้สนใจสามารถเที่ยวชมงานได้ระหว่างวันที่ 26 มกราคมจนถึง 3 กุมภาพันธ์นี้ณศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC กรุงเทพอาคารไปรษณีย์กลางถนนเจริญกรุงนะครับผู้ที่สนใจเชิญได้เลยนะครับ 26 มกราคมจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับ ผมเชิญ Head of Research จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย คุณภาสกร ลินมณีโชติให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณภาสกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนา
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วยนะครับ ดูโมเมนตัมตลาดในช่วงนี้แล้วดีขึ้นเยอะไหมครับ คุณภาสกรครับ
โดยรวมก็ปรับตัวขึ้นจากสภาพที่คลายกังวลไปเยอะ ปีที่แล้วเนี่ยปัจจัยต่างๆ โดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยกดดันตลาดอย่างมาก ทั้งตลาด EM แล้วก็ตลาดไทย
ครับ
แต่ในทางบล.กสิกรเองเนี่ยเราก็เคยออกบทวิเคราะห์มาว่าที่เราวิเคราะห์เชิงปริมาณเราเชื่อว่าเราได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
นะฮะก็แสดงว่าใจชื้นได้บ้างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่วงปีที่แล้วที่ลงไปประมาณสัก 1570 เนี่ยเรามีการวิเคราะห์ตัวเลขบางตัวนะฮะซึ่งดูผลตอบแทนตลาดต่อดัชนี ดูย้อนหลังไปเนี่ยเราเชื่อว่าณจุดที่ประมาณ 1570 เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดของไซเคิลนี้ ก็เลยมีการออกบทวิเคราะห์ที่ย้ำว่ามุมมองที่เป็นบวกกับตลาดของเราไป
ครับ ตั้งแต่พอลงไป 1570 เห็นว่าน่าจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
บทวิเคราะห์ก็เลยมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นต่อตลาดหุ้นนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วแนวโน้มหุ้นไทยสัปดาห์หน้าแนวโน้มจะเป็นยังไงจะเป็น sideway แล้วมีลุ้น sideway up กับเขาบ้างไหมครับคุณภาสกรครับ
น่าจะเป็น sideway up อยู่ แต่เนื่องจากการขึ้นของดัชนีในช่วง week ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเร็วนะ
ครับ ขึ้นมาเยอะนะ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ฉะนั้น
<laughs> ครับ
การตอบสนองต่อข่าว ซึ่งน่ายังอยู่ในเชิงบวกอยู่เนี่ยอาจจะลดลงนิดหนึ่ง แต่เรายังมองสัปดาห์หน้าเนี่ยยังเป็นทิศทางที่ดีอยู่
ครับ ครับขึ้นมาเยอะก็ต้องให้พักเหนื่อยกันบ้างใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับ
ครับมองเป็น sideway ถึง sideway up หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
นะครับให้กรอบไว้ยังไงบ้างสำหรับสัปดาห์หน้าครับ
เราก็มองอยู่ประมาณสัก 1670 จากปัจจุบันที่ประมาณ 1650
ครับ1670จะเป็นแนวต้านด้านบนนะครับ
ใช่ครับ
ต้านด้านบนสัก1670 1680มีลุ้นนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแนวรับด้านล่างล่ะครับ
แนวรับอันแรกก็น่าจะประมาณสัก 1630 นะ อันหนึ่งก็ 1610
ครับ1610เข้าใจว่าเคยเป็นแนวต้านเดิมตอนนี้กลับมาเป็นแนวรับสำคัญแล้วล่ะครับ
เนื่องจากปัจจัย หลักๆของตลาดเนี่ยมันเริ่มกลับขา ดังนั้นส่วนที่เคยเป็นตัว ceiling ไว้มันก็มาเป็นฟลอร์ให้เรา
ครับ ดังนั้นถามว่ากรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าสักเท่าไหร่คุณภาสกรบอกว่ารับด้านล่างก็2แนวนะ1630ถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะลงไปไม่เกิน1610นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนต้านด้านบนก็ประมาณสัก1670และ1680ประมาณนี้นะครับก่อนจะกลับมาถึงกลยุทธ์นะครับอยากจะให้คุณภาสกรช่วยไล่เลียงปัจจัยที่เราต้องให้น้ำหนักทั้งภายนอกและภายในก่อนภายนอกเนี่ยสัก
ครับผม
3-4 เรื่องได้ไหมครับคุณภาสกรครับ
ครับก็มีประเด็นประมาณ 4 เรื่องด้วยกัน ปัจจัยต่างประเทศในปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของตลาดเกิดใหม่ ที่ย่ำแย่ด้วยความกังวลว่าตลาดเกิดใหม่จะเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ ราคาน้ำมัน อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐแล้วก็การเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐในส่วนของตลาดเกิดใหม่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าเงินดอลลาร์สหรัฐปรับตัวอ่อนลง
ครับ อืม ครับ
อย่างมีนัยสำคัญกับเงินบาทนี่ของเราก็กลายเป็นค่าเงินที่แข็งเป็นอันดับต้นๆ
อืม แข็งมาก <laughs> ครับ
นะครับ แข็งเป็นอันดับต้นๆเลย อย่างรวดเร็วก็เนื่องจากตัวเลขเมื่อวานของที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดขึ้นมานะครับดุลบัญชีเดินสะพัดเดือนธันวาคมเนี่ยกลับมาสูงสุดในรอบ 7-8 เดือนด้วยกันอันนี้เป็นผลจากการที่การนำเข้าสินค้าเนี่ย
อืม
ลดลงมากกว่าการส่งออก
ครับ
นะครับผมฉะนั้นก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนตรงนั้นอยู่แต่ก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยฮะประเทศอื่นเนี่ย
อ่า อืม ครับ
ก็อยู่ในภาวะที่ค่าเงินเนี่ยแข็งขึ้นซึ่ง
อ่า
ทั้งทางเราแล้วก็ partner ของเราที่อยู่ต่างประเทศคือบริษัทหลักทรัพย์เจฟฟรีย์ในอเมริกาเนี่ยก็มองว่าการอ่อนตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนตลาดหุ้นใน
ครับ ครับ ครับ
EM
คือ emerging market นะครับตลาดเกิดใหม่นะครับคุณภาสกรครับถามจริงครับถ้าเทียบตลาดหุ้นไทยกับเพื่อนอย่างอินโดฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยเราทำไมยังขึ้นช้ากับเขาเนี่ย
ใช่ครับผม
<laughs> อันนี้เป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
ก็ <coughs> ของเจฟฟรีย์เองนะครับซึ่งเป็น partner ของเราเนี่ยก็ในอาเซียน market เนี่ยเขาให้อินโดเป็นอันดับหนึ่ง
อ่า
เมืองไทยเนี่ยน่าจะเป็นอันดับสองดีกว่ามาเลสิงคโปร์และฟิลิปปินส์
เออ
ก็ต้องเรียนว่าในเชิงนโยบายเศรษฐกิจของอินโดนีเซียปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม
ก็มี การทำนโยบายประชานิยมเนี่ยที่เข้มข้นกว่าเรา
อืม ครับ
อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
อ่า
เรื่องอื่นเนี่ยปีนี้เขาก็จะมีการเลือกตั้งในเดือนเมษายนเหมือนกัน
ก็ลุ้นว่าประธานาธิบดีโจโควีจะยืนเป็นสมัยที่สองไหม
ใช่ครับประมาณนั้นซึ่งก็ถ้าเขายืนได้จะมีความต่อเนื่องของนโยบายต่างๆนะครับ
อ่า ครับ อ่า
แต่โดยรวมแล้วจากที่เพิ่งไปทำ marketing ที่ฮ่องกงและสิงคโปร์มาเนี่ย
ครับ
มุมมองกับสภาพเศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้แย่นัก
ครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกนะครับมุมมองที่มีต่อ emerging market หรือตลาดเกิดใหม่ดีขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าโดยรวมเนี่ยอินโดนีเซียดูเหมือนว่าจะดูดีมีภาษีมากกว่าเรานะครับ
ซึ่งก็ไม่แย่นักครับเป็นที่ 2ในที่5
อ่ะ ครับยังโอเคนะยังโอเคนะอันนี้ประเด็นแรกนะครับประเด็นต่อมาครับจะไปดูเรื่องไหนต่อครับ
ก็คงจะเป็นการให้สัมภาษณ์ของประธานธนาคารเฟดนะครับ
เรื่องทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐ
ที่ ใช่ครับผมซึ่งก็เป็นการให้สัมภาษณ์ที่ผ่อนคลายลงเยอะคงจะได้เห็นสัญญาณแล้วว่าการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยอาจจะเริ่มมีผลกระทบจากเศรษฐกิจมีนัยสำคัญ
ครับ
นะครับแล้วก็คงจะประกอบกับข้อพิพาททางการค้ากับเมืองจีนนะฮะเริ่มมีผลกระทบกับเศรษฐกิจในบางส่วนของสหรัฐด้วย
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ทางเฟดเนี่ยมีท่าทีที่ผ่อนคลายแล้วก็ถ้าจะอ้างอิงคำพูดที่เขาพูดก็คือมี
ครับ อืม ครับ
ท่าทีที่อดทน
<laughs>
นะครับ <laughs> ต่อหลายๆเรื่องมากขึ้นซึ่งตลาดก็เทคเป็นข่าวบวกพอสมควรครับผม
เดี๋ยวนะ คำนี้ใช่ไหมที่ตลาดชอบใช่ไหม
ใช่ครับอดทน
อดทนต่อการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นครับ
อ๋อนะเพราะฉะนั้นท่าทีของสหรัฐก็ชัดมากขึ้นว่าน่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันยังมีประเด็นนิดนึงก็คือว่าในการไซเคิลนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายที่เขาทำมาโดยตลอด
ท่าน ครับ ฮะ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือการที่ช่วง GFC ในปี 2008 นะครับวิกฤตของเขาเนี่ยเขามีการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบนะครับผ่านการเพิ่มงบของธนาคารกลางเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ขนาดหนัก
อ่า
ซึ่งเขาก็มีประกาศว่าเขาจะต้องลดตรงนี้เนี่ยค่อยๆลดลงมา
ลดงบดุล
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งในเมสเสจที่เขาพูดในสัปดาห์นี้เนี่ย
ครับ
คนก็ตีความถึงตรงนี้ด้วยว่าการลดงบดุลเนี่ยน่าจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป
อ่า ครับ อ่า
และดูสภาพตลาดว่าพอรับได้หรือเปล่า
ฟังดูทั้งสองเรื่องนี้ออกแนวซอฟต์
ครับซอฟแล้วก็ทำให้ความกังวลเนี่ยมันหายไปเยอะโดยเฉพาะส่วนหลังเนี่ยเนื่องจากการลดงบดุลของธนาคารกลางเนี่ย
<laughs> ครับ อ่า ครับ ครับ
ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเท่าไหร่
นะครับทางบล.กสิกรไทยเองมองว่าถ้าปีนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย จะขึ้นไหมถ้าจะขึ้นน่ะขึ้นสักไม่เกินกี่ครั้งครับเนี่ย
ในส่วนของ House View นะครับก็ประมาณสัก1ครั้ง
ครับ อ่า
1-2 ครั้งเท่านั้นก็กลายเป็นว่าตอนนี้2 ครั้งเนี่ยกลายเป็นฝั่ง
อ่า ครับ
aggressive ไปแล้ว
อ่า
นะครับในขณะที่ตอนนี้ตลาดเนี่ยจากพวกตัวเลขต่างๆของตลาดที่เขาตีความออกมาได้เนี่ย
ครับ ครับ อ่า
เก็งกันว่าจะไม่มีการขึ้นเลย
ครับที่คาดว่าไม่ขึ้นเลยก็มีใช่ไหม
ใช่ครับผม
กสิกรก็ขอ conservative ไว้ก่อนว่าถ้าขึ้นก็ไม่น่าจะเกินสัก 1-2 ครั้งก็แล้วกัน
ครับเพราะมันมีมุมมองในระยะสั้นก็คือถ้ามุมมองระยะสั้นของตัวเลขในตลาดก็ตีมันจะ
ครับ
imply ออกมาได้ว่าจะไม่มีการขึ้นแต่ถ้ามองจากปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ message ของ
ครับ โอ้โห ครับ
dot plot ของธนาคารกลางสหรัฐมันก็ยังชี้อยู่ที่2ครั้งอยู่
ครับ เรื่องแรกเรื่องมุมมองที่ดีต่อ emerging market ตลาดเกิดใหม่รวมทั้งหุ้นไทยด้วยนะ
ครับผม
สองก็คือผ่อนคลายลงมาจากทิศทางท่าทีดอกเบี้ยสหรัฐที่มีแนวโน้มชะลอตัวในการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับ
ครับ
ทีนี้ขอไปแตะ trade war หน่อยได้ไหมไหนๆพูดถึงสหรัฐแล้วเนี่ยคุณภาสกรมองยังไงท่าทีมันจะดูผ่อนคลายลงมาไหมแล้วการคุยกันระหว่างประธานาธิบดีสีกับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะจบไหมสถานการณ์มันจะคลี่คลายลงมาไหมครับ
ได้ครับผม ครับผม คือความน่าจะเป็นเนี่ยน่าจะออกในเชิงบวกเพราะว่าช่วงก่อนที่สหรัฐมีท่าทีแข็งกร้าว
ครับ ครับ
ในการเจรจาข้อพิพาทเนี่ย เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากแนวโน้มเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณอ่อนตัวและชะลอตัวลงฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผลกระทบจากข้อพิพาทเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็อาจจะทำให้
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยชะลอหรือชะงักงันไปเลยซึ่งก็จะมีผลต่อความนิยมของตัวประธานาธิบดีทรัมป์เอง
ครับ
นะครับอันนี้ประเด็นฝั่งของสหรัฐฝั่งจีนเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่าตัวเลข PMI ตัวเลขเศรษฐกิจของเขาเนี่ยแม้แต่ยอดขายรถในเดือน December ที่ลดลงไปประมาณ 16% จีนเนี่ยน่าจะมีความพร้อมพอๆกันที่อยากจะตกลงกันให้ได้
อ่า ใช่เพราะจีนตัวเลขเศรษฐกิจออกอาการเยอะกว่านะ <laughs> ครับ
ออกอาการเยอะกว่าออกอาการเยอะกว่า ถ้าทำไปแล้วเจ็บตัวทั้งคู่
ครับ อ่า
เราก็คุยกันดีกว่า
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นมีมุมมองที่ดีต่อเรื่องของ trade war นะครับ
ครับผม
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องต่างประเทศและไม่พูดถึงน้ำมันดูเหมือนจะคุยกันไม่ครบนะครับคุณภาสกร
ใช่ครับผม
มองทิศทางแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยจะทรงๆแถวนี้หรือมีโอกาสกลับไปหวือหวาข้างบนครับ
ระยะสั้นโอกาสที่จะวิ่งมากๆทั้งในช่วงขาบนและขาล่างเนี่ยน่าจะต่ำในช่วงที่จะอยู่ดีๆจะกลับไป 70-80 เหรียญนะครับถ้าเราดูไบเป็นหลักซึ่งปัจจุบันอยู่60 เหรียญเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะยากเพราะตลาดได้มีความกังวลต่อ supply ที่จะเข้ามาใหม่โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกา
อ่า อ่า
สหรัฐเนี่ยกำลังก่อสร้าง
แท่นขุดเจาะ
ท่อขนส่งน้ำมันนะครับแล้วก็แก๊สซึ่งจริงๆแหล่งน้ำมันเนี่ยมีการผลิตออกมาเยอะ
อ่า ครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย supply ไม่สามารถออกสู่ตลาดได้มากเท่าที่ควรเพราะ
อืม
ตัวท่อเนี่ยยังไม่เสร็จ
ครับ
ซึ่งจะเริ่มเสร็จเนี่ยตั้งแต่ครึ่งหลังของปีนี้เป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือตัวที่จะกดไม่ให้ราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้นไปเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ดังนั้นคิดว่าจะทรงๆอยู่แถวๆสัก 50-60 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล สำหรับดิบดูไบหรือเปล่าครับประมาณนี้ป่ะครับ
ดูไบตอนนี้อยู่60ก็น่าอยู่ตรงนี้
ไม่น่าจะหวือหวามากนะครับ
นะครับ ครับผมเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยโอเปกก็มีความร่วมมือกันอยู่ในระดับใช้ได้นะครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของปัจจัยเรื่องราคาน้ำมันก็ยังคงพอจะอุ่นใจได้บ้างพอสมควรทีนี้แล้วปัจจัยภายในล่ะครับบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยให้น้ำหนักหรือ concern เรื่องไหนบ้างครับเนี่ย
ความชัดเจนการเลือกตั้งก็ช่วยตลาดอย่างมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา
อันนี้ ปัจจัยบวกชัดเจน
ชัดเจนอันนี้ชัดเจนนะครับผมประกอบการนะครับหลายตัวดีกว่าที่คาดโดยเฉพาะปูนใหญ่
ครับ สำหรับงบไตรมาส 4/61 ที่คลอดออกมาใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ที่ออกมาแล้วปูนใหญ่นี่ดูดีเลยโดยเฉพาะในธุรกิจปูนซีเมนต์นะครับ
ครับ อืม ครับ
เริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับของธุรกิจปูนจากที่เคยอยู่ในสภาพที่อ่อนตัวนะครับมาอย่างต่อเนื่องหลายปีซึ่งก็ช่วยทำให้ไปออฟเซ็ตนะครับ
ครับ ครับ
ผลการอ่อนตัวของธุรกิจปิโตรเคมนะซึ่งเป็นก้อนใหญ่ๆของเขาอยู่
อ่า ครับแล้วที่กำลังจะคลอดเนี่ยมีกลุ่มไหนน่ากังวลไหมครับ
เรายังมีความกังวลต่อกลุ่มพลังงานนะครับเพราะเนื่องจากราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างมากในไตรมาส
อืม
4 ของปีที่แล้วเนี่ยครับ
ครับ อ่า
ก็จะทำให้พวกโรงกลั่นทั้งหลายเนี่ยประกาศผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างจะแย่
มันจะมี stock loss ใช่ไหมครับ
stock loss ก็จะค่อนข้างจะหนักมาก บางคนก็ไม่ได้ take ตรงนี้ซีเรียสเท่าไหร่นักแต่ยังไงตัวเลขก็น่าจะติดลบอยู่ซึ่งก็
ครับ
อาจจะทำให้ EPS ของตลาดเนี่ยยังมีแนวโน้มสำหรับปี 2018 นะฮะ
ครับ
ลดลงได้ประมาณสัก 3% จากกลุ่มนี้เป็นหลัก
เอาละครับทางบล.กสิกรไทยมองว่าแนวโน้มหุ้นไทยสัปดาห์หน้าจะเป็น sideway ถึง sideway up นะครับมีแนวรับด้านล่าง
ใช่ครับ
1630 และ 1610 ส่วนแนวต้านด้านบน 1670 และ 1680 นะครับ
ครับผม
ดังนั้นอะไรคือกลยุทธ์การลงทุนจากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับคุณภาสกรครับสำหรับสัปดาห์หน้า
เราก็ยังแนะนำนะครับหุ้นในกลุ่ม domestic cyclical คือในประเทศเป็นหลัก
ครับ
นะครับผมซึ่งน่าจะได้ประโยชน์นะครับจากการฟื้นตัวของสภาพเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องที่อย่างเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะครับปัจจัยต่างประเทศที่ผ่อนคลายลงเนี่ยก็จะช่วยสภาพตลาดโดยรวมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ในเชิงกลุ่มที่เราเคยเชียร์และเรายังเชียร์มาตลอดนะครับก็คือกลุ่ม
ครับ
commerce
กลุ่ม commerce กลุ่มพาณิชย์นะยังดีต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ยังดีต่อเนื่องอยู่แล้วก็หุ้นเด่นในกลุ่มนี้ที่เราเคยเชียร์มาคือ CPALL นะครับในแง่ performance ก็ยังดีอยู่ต่อเนื่องเพียงแต่ว่ากับ target price ปัจจุบันเราก็เริ่มเหลือน้อยลง
ครับ ถือว่า CPALL ก็ยังเป็นหุ้นพิมพ์นิยมนะครับ
ใช่ครับ
ยังชอบอยู่เพียงแต่ว่าราคาเป้าหมายกับราคาปัจจุบันมันจะเหลือแก็บไม่เยอะแล้วนะครับ
ไม่เยอะแล้วครับ
เอ๊ะให้ราคาเป้าหมาย CPALL ไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณสัก80นิดๆ80หรือ81บาท
นะครับก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นหุ้นพิมพ์นิยมแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานดีนะครับ
ดีครับผม
มี performance ได้ตามที่คาดไว้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีกด้วยนะครับ
ครับผม
เอาละครับขอขยับมาดูหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยหุ้นเด่นสัปดาห์หน้าขอไม่เกินสัก2ครับคุณภาสกรครับ
เราขอแนะนำตัวธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งเป็นตัวที่เราก็เชียร์มาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ธนาคารกรุงไทย KTB ดีตรงไหนครับเนี่ย
คือกรุงไทยถึงแม้หลายคนจะมีความกังวลในเชิง คุณภาพสินทรัพย์ในอดีตนะครับแต่ในหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยน โครงสร้างจัดการใหม่นะครับก็ธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้
ครับ
improve นะครับคุณภาพสินเชื่อได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับในเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีการแก้หนี้ขนาดใหญ่นะครับของ AQ Estate ซึ่งกรุงไทยก็จะได้เงินคืนมาจากการแก้หนี้ครั้งนี้เกือบ
ครับ
9,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะช่วยตัวเลขคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยอย่างมากและบางส่วนเนี่ยก็อาจจะมาเสริมสร้างนะครับสำรองนะครับให้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับเอาละครับ Recommend ซื้อ KTB แบงก์กรุงไทยนะครับแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เรากำหนดไว้ที่22บาทครับ
22 บาทเป็นราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับ KTB นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าจะซื้อแถวไหนครับ
ราคาเข้าซื้อเรา recommend ที่20บาทครับ
แถวแถว20 บาทนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดผิดทางแล้วครับคุณภาสกร
ก็ถ้าลงไปแตะ19 บาทมั้งครับ
ถ้าหลุด 19 บาทขายคัดนะครับ
ครับผม
นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก KTB แบงก์กรุงไทยขยับมาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายเลยครับ
อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำคือบริษัท Land and House นะครับ
เดี๋ยวนะครับ Land and House นี่มาจากกลุ่มอสังหาเขาบอกปีนี้อสังหาไม่ค่อยสวยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับซึ่งก็โดยตัวกลุ่มมันเองเนี่ยก็มี pushback นะครับจากทางนักลงทุนที่เราเซิร์ฟอยู่เนี่ยพอสมควรแต่ Land and House เนี่ยก็มีความพิเศษ
ครับ
นะครับความพิเศษของ Land and House เนี่ยมีอยู่ 2-3 เรื่อง
ครับ
อันแรกเนี่ยเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งนะครับในเชิง operation ของ บ้านแนวราบ
ครับ
นะครับซึ่งบ้านแนวราบเนี่ยเรายังเชื่อว่าโมเมนตัมของบ้านแนวราบเนี่ยจะยังดีอยู่ต่อเนื่อง
พอแบงก์ชาติเขาเน้นคุมแนวสูงใช่ไหม
แนวสูงการปรับตัวของราคาซึ่งทำให้แบงก์ชาติออกมาดูเรื่อง LTV มันจะเป็นเรื่องคอนโดเป็นหลัก
ครับ
นะครับผม อีกประการหนึ่งก็คือ Land and House เนี่ยก็จะมีรายได้นะครับที่เราเรียก recurring income
ครับ
นะครับจากการลงสินทรัพย์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับผม Home Pro ซึ่งเป็นบริษัทในเครือกลุ่มนี้นะครับก็มีผลการดำเนินงานที่ดีนะครับแล้วก็มีความสามารถในการจ่ายปันผลให้กับทางแลนด์นะครับอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าทางกลุ่มนี้เนี่ยได้ build commercial assets นะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
service apartment ศูนย์การค้าอยู่ในพอร์ตนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อครบประมาณสัก3ปีเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่จะนำสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยขายเข้ากอง
ครับ
นะครับซึ่งการขายเข้ากองเนี่ยก็จะมีการ book กำไรเข้ามาเป็นระยะระยะ นะครับทำให้ความสามารถในการที่ Land and House เนี่ยจะจ่ายเงินปันผลนะอัตราเงินปันผลอยู่ที่ประมาณสัก 7% เนี่ย
ครับ
น่าจะทำได้อย่างต่อเนื่องในความเห็นของเรา
ครับ คาดว่าจะจ่ายปันผลปีนี้ประมาณสัก 7% ด้วยนะครับ
ครับผม
เอาละครับ Recommend ซื้อ Land and House จำกัดมหาชน แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันราคาเป้าหมายอยู่ที่ 11.5 บาท
11 บาท 50 สตางค์นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วถ้าจะซื้อ Land and House ซื้อได้แถวไหนครับ
ประมาณสัก 10.80 บาทครับ
10 บาท 80 นะครับ แล้วถ้าเกิดผิดทางล่ะครับ
ก็อยู่ที่ 9.50 บาทครับผม
หลุด 9 บาท 50 ขายคัดนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือ 2 หุ้นเด่นสัปดาห์หน้าจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย 1 KTB ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม 22 บาท ปิดท้ายด้วย Land and House ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ 11 บาท 50 สตางค์นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณภาสกรครับ
ถึงแม้ว่าปัจจัยตลาดยังอยู่ใน ช่วงที่ค่อนข้างจะดีนะครับแต่ก็ยังคงต้องติดตามปัจจัยพวกนี้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
เช่นผลการเจรจาก็อาจจะมีการออกมาเซอร์ไพรส์ได้ถึงแม้เราจะเชื่อว่ามันน่าจะไม่มีปัญหา
ครับ
งั้นการติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดก็ยังจำเป็นอยู่
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณภาสกรครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับคุณภาสกร ลินมณีโชติ Head of Research จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมาคุยมาให้ความรู้มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราอย่าลืมไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot กันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน